คำศัพท์แรก ๆ ที่เราจดไป คำศัพท์แรก ๆ ที่เราจดไปเนี่ย
Sport Sport
มันเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเนาะฟุตบอลวอลเลย์บอลอะไรก็ว่าไปวิ่ง นู่นนี่นั่นต่าง ๆ อันนี้เราก็พอจะทราบกันอยู่แล้ว ทีนี้ อันนั้นคือเรื่องคำศัพท์เรื่องแรก เรื่องที่สอง คือเรื่อง ลำดับตัวเลขใช่ปะเนาะนี่เรื่องลำดับตัวเลข ซึ่งเราก็พูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนเราก็ทำ live worksheet ไป ใครยังไม่ทำ live worksheet ไปทำนะครับท้ายคาบอะที่ครูแบงค์ให้ไปลากเลขลากเลขลงอะเนาะ
ครูผมทำแล้วครู
ซึ่งส่วนใหญ่
ทำแล้ว
80% ก็คือทำเนาะงานนี้นะครับ
ผมได้10 เต็ม
คืองานง่ายๆแบบนี้พวกเราจะทำเว้ยแต่ว่าพอครูแบงค์ให้ไปเขียนนะ ให้ไปทำแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยไม่ค่อยทำแต่อย่าลืมนะครับ คนเราอ่ะมันไม่ได้เรียนรู้ผ่านแค่วิธีเดียว การที่คุณเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ย แล้วก็ลาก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 อ่ะ มันคือชินตาไง เอ้ยไออันเนี้ย มันน่าจะเป็นอันนี้กว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เห็นโจทย์ไม่ได้ เห็นตัวคำมาเลย
อย่าตัวเลข
ให้กระดาษเปล่าๆมาเนี่ย ให้เขียน1 ถึง 20เป็นลำดับเลขคณิตอะ ทำได้เปล่า อันนี้ต้องถามตัวเองเนาะ เพราะว่าครูแบงค์เคยทดสอบพวกเราไปตอนป.5 แล้วนะ พูดย้ำเสมอ แล้วก็ <coughs> นี่วันนี้จะมาเรียนเรื่องนี้กันนะครับ เรื่องที่3ของบทนี้นะครับของ School Sport Day คือเรื่อง have to กับ don't have to นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีวิธีการใช้อย่างไรนะครับ แล้วก็ในแง่ของความหมายมันด้วย อ่ะ ทีนี้ มีคำอยู่5คำของวันนี้นะครับ ลุยเลย สมุดมานะ หาความหมาย ให้เวลาแค่5นาทีนะครับ ตอนนี้บ่าย 3 7 นาที เดี๋ยวบ่าย 2เอ้ยบ่าย 3 12 นาทีครูแบงค์จะเรียกเนาะ หนึ่งนี่คืออะไรอันนะ เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวทำไปเล่นนะครับไอ้เรื่องคำศัพท์ที่ครูแบงค์ให้จดไปเนี่ยออกข้อสอบมาตาย ทำได้หรือเปล่า ใครที่รู้ตัวว่าเพิ่งเข้ามาบอกด้วยนะ จะได้เช็คชื่อให้นะครับ
ข้าวปั้น
ข้าวปั้นโอเค
สิงหามาแล้วครับ
อ่ะนะลูก มีข้าวปั้นนะ แล้วก็ใครนะอีกคนหนึ่งฉัดชนันเหรอ
ทัดเทพครับทัดเทพ
อ๋อชัดเทพ
ครูฉัตรนันท์ด้วยครู
เทพ ฉัดชนัน มีใครไหมลูก อืม อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเสร็จแล้วเนาะ ง่ายนะครับ ย้ำเสมอเนาะบอกแล้วทำอะไรทำให้เรียบร้อยทำให้ไวนะครับ เอาละมา เดี๋ยวจะเฉลยทีละข้อ ไอ้ผู้ที่กด11มานี่หวังว่าเสร็จจริงนะอ่ะแอร์ ข้อแรกครับแอร์ตอบครูแบงค์หน่อยว่าอ่านว่าอะไรแปลว่าอะไร
หนูรู้แค่แปลว่าลูกค้าอะครู
อ่านว่าอะไรล่ะ
ก็คือลูกค้า
Customer Customer
Customer.
อ่านว่า customer นะครับ แปลว่าลูกค้านะครับ แปลมาเนี่ยอย่าลืมนะ ให้ Google อ่านให้ฟังด้วยตอนหามาไม่งั้นเราจะอ่านไม่ได้เลยนะครับ เราจะรู้แต่คำแปลนะ customer คือลูกค้า คนที่มาจ่ายเงินเพื่อที่จะได้รับสินค้าหรือบริการอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะต่อไปข้อ 2 pressure
ความดัน
ความดันค่ะ
P R E S S
ความดัน
ข้าวปั้นบอกว่าผมขอข้าวปั้นว่า
ข้อไหน
ข้อ 2ครับ
Pressure
อ่านว่า pressure pressure แปลว่าอะไร
ความดัน
ความดันนะหรือแรงกดดันเนาะ air pressure ก็คือความดันอากาศนะแต่ถ้าเกิด pressure ความกดดันจากอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถเรียกว่าเป็น pressure ได้หมดเลย เช่นเนี่ยครูแบงค์บอกว่าบอกพวกเราจดคำศัพท์20 คำ3 นาทีทำให้เสร็จอะไรเงี้ยเห็นไหมอันนี้ก็ถือเป็นการกดดันเหมือนกันนะเป็น pressure เหมือนกันอ่ะต่อไปข้อ 3ตะวันแล้วกัน
อ้าวครู
Contact ครู
แปลว่าอะไรครับ
ครูข้อสี่หนูขอนะครู
แปลว่าติดต่อครู
ติดต่อนะครับการติดต่อเนี่ยมีหลายรูปแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ส่ง message ข้อความส่งอีเมล
โทรหา
จดหมายครูจดหมาย
จดหมาย letter ก็ใช่นะครับ แต่ contact เนี่ย
ครูข้อสี่หนูขอ
ไม่ได้หมายรวมถึงแค่การที่ว่าส่งอีเมลหรืออะไรเนาะการเข้าไปพูดคุยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการติดต่อกันอ่ะข้อสี่ว่าอะไรอันนะ
ต้นขาค่ะ
ใช้เนาะใช้คือต้นขานะครับ ไม่เหมือนกันเนาะคนเรามักจะเข้าใจว่าleg เนี่ยนะแบบปวดขาเงี้ยแต่จริงมันก็จะมีอีกขาท่อนเนี้ยเราเรียกว่าต้นขา ตรงเนี้ยหน้าแข้งใช่ปะตรงนี้เป็นเท้าอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นเข่าอะไรก็ว่าไปอวัยวะเนี่ยมีหลายอย่าง ทีนี้ถามว่าทำไมคุณมาเอาคำนี้มา เพราะว่านักกีฬาเนี่ยลูกนะมันจะมีกล้ามเนื้อนะต้นขาเนี่ยถือว่าเป็นกล้ามเนื้อหลักเหมือนกันสำหรับพวกนักบอลเนาะแต่ทีนี้ใช้เนี่ยหมายความรวมถึงว่าต้นขาทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะ ลองจับดูดิตรงไหนตรงไหนคือกล้ามเนื้อขาด้านหลัง ต้นขาด้านหลังนะ ก็คือลงล่างมาจากก้นใช่ไหมพอก้นเสร็จก็ลงล่างมาอีกนิดนึง ตรงนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า hamstring เนาะ hamstring เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมาก ถ้าเกิดว่านักกีฬาหรือว่านักฟุตบอลเนี่ยเจ็บในส่วนนี้นะ พักยาว นะ บางคนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้เลยก็มีเนาะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องต้นขาเนี่ย นักกีฬาเนี่ยสำคัญมากเนาะ ต่อไปข้อ 5 recovery
การกู้คืน
recovery
การกู้คืน
เราแปลว่าการกู้คืนนะ แต่ว่าถ้าเกิดแปลอีกแง่หนึ่งมันคือการฟื้นฟู
การฟื้นฟู
อีกอันหนึ่งคือการฟื้นฟู เช่นร่างกายของเราต้องการ recovery เนาะ ก็คือต้องการการฟื้นฟูเช่นเราไปเข้าค่ายมาลูกเสือ เหนื่อยมากเลย เนาะ
ต้องการนอน
แล้วทีนี้พรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแล้วจะต้องไปเรียนแล้ว เราก็ต้องกลับบ้านไปนอนหลับพักผ่อนเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูใช่ไหมเนาะ ประมาณนี้อ่ะวัยรุ่นเขียนต่อให้เสร็จนะครับใครยังไม่เสร็จ ใครเสร็จแล้วกดเลขหนึ่งมาให้หน่อย นะเสียงส่วนใหญ่นะครับเสียงส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวครูแบงก์ก็จะมูฟไปสไลด์ต่อไปละ เดี๋ยวครูแบงค์จะมาพูดเรื่องปฏิทินวิชาการนิดนึง จะไปเช็คก่อนว่ามันเปิดเทอมวันไหนเนาะ ใครทราบหรือยังว่าเปิดเทอมวันไหน
เดือนธันวาเนี่ย
พฤศจิ1 พฤศจิ
ยังไม่รู้เลย
มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น1 พฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าครูแบงก์ก็คาดหวังว่าให้มันได้เปิดจริงๆเนาะ โอเควันที่1 ตุลาคมนี้ก็คือจะแจ้งผลคะแนน30คะแนนรอบ2นะดังนั้นใครที่ยังไม่ส่งงาน ที่ครูแบงค์ได้แจ้งไปเนี่ย เราก็รบกวนด้วยเนาะเพราะว่าจะได้เอาไปกรอกใน เว็บไซต์นะครับให้ระบบมันบันทึก เราปิดเทอมวันที่16 ตุลานะลูกนะ16 ตุลา
มันขึ้นอะไรที่หน้าจอ
เพราะว่าครูแบงค์กำลังเปิดปฏิทินอยู่มันบังใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึง ไม่น่าบังแล้วนะตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
โอเค ประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ หน้าถัดไปนะหน้าถัดไปก็จะเป็น อันเดิมก็คือชีตในหนังสือนี่แหละเนาะอันนี้เตือนก่อนนะใครยังไม่ทำ life worksheet ก็ควรจะไปนะครับ ง่าย ได้คะแนนง่าย แค่นั้นแหละ
ทำยังไง
ก็ลำดับเลขตรงนี้ครับ เราทวนกันอีกครั้งนึงเนาะลำดับเลขภาษาอังกฤษเนี่ย เราไม่อ่านว่า numbers เนาะเราเรียกว่า ordinal numbers number คือจำนวนนับทั่วไป เช่น มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกอะไรเงี้ย แต่ลำดับเลขคณิตคือลำดับแรกลำดับที่สองลำดับที่สามลำดับที่สี่ลำดับที่ห้าอะไรก็ว่าไปเนาะมักจะนะครับ มักจะใช้กับวันที่ใช้กับศตวรรษ ใช้กับลำดับเห็นไหม order หรือ sequence หรือว่าชั้นของตึก
สวัสดี
นะเออเราใช้ลำดับเลขพวกนี้ในกรณีพวกนี้นะครับ โดยที่เราใส่ th ไว้ข้างหลัง วันเนี่ยชัดเจนเนาะเราจะเห็นอยู่เป็นประจำนะเช่นถ้าเกิดวันที่หนึ่งเนี่ย เราไม่เรียกว่าวัน เราจะอ่านว่า first เนาะ first ส่วนถ้าเกิดว่าวันที่ 31ล่ะ
Second.
พูดว่าไง
31st.
เออ นี่ไง
31st.
31st เนาะ 31st ดังนั้นเนี่ยต้องระวังไอ้สามตัวเนี้ยหนึ่งเลย แล้วก็ไอ้11ถึง20เนี่ยครูแบงค์ว่าต้องระวังดีๆเนาะการออกเสียงแล้วก็30 31เนี่ย ชีวิตเราจะ concern อยู่แค่นี้ลูกเราจะแบบวุ่นวายอยู่แค่ประมาณนี้
โอเค
แต่ถ้าเกิดเลขมากกว่านี้ไม่ต้องไปจำมันหรอก <laughs> นะเพราะว่ามักจะไม่ค่อยได้ใช้ครูแบงค์มองว่าค่อนข้างไร้สาระเนาะอ่ะทีนี้เรามาเปิดหน้า52กันนิดนึงทำกันง่ายๆสิช่วยๆกันนะช่วยๆกันนี่ครูแบงค์ก็ยังไม่ทำเลยเขาบอกว่า write the name of sport you can play at school ขอสักห้าอย่างอะเราคิดว่ากีฬาอะไรบ้างที่เล่นได้ที่โรงเรียน
ฟุตบอล
กระโดดเชือก
บอล
ฟุตบอลครับฟุตบอล
กระโดดเชือกค่ะ
บอล
กระโดดหนังยางครับ
อ่ะ กระโดดเชือกภาษาอังกฤษว่าไงไปหามาดิ
กระโดดเชือก
Jumping.
งัว
<coughs>
อ่ะถ้าเกิดใกล้เคียงสุดน่าจะเป็น
อะไรอ่ะ
rope jumping เนาะ
ครูคะแบดมินตัน
ก็คือการกระโดดเชือก แบดมินตันโอเค
แบดมินตัน บี
แชร์บอล
Running.
ครูแชร์บอลแชร์บอล
ครูต้องทำยัง
แฮนด์บอล
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Basketball.
แชร์บอลอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าแฮนด์บอลอะไร
มันเต็ม เต็มแล้วเต็มแล้ว
Basketball.
แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เน็ต
ฮะ
Basketball.
เล่นบาสได้ด้วยเหรอมีแม่นบาสเหรอ
เล่นบาสได้ด้วยเหรอ
เล่นบาสได้เหรอ
โรงเรียนเรา จริงเหรอไม่น่าใช่อ่ะมีอะไรอีกแล้ว
เทบอล
นี่ไงมันก็อยู่ในแฮนด์บอลนั่นแหละ
Running ครู
เออ วิ่งได้นะชัดเจน
ชักเกยอร์
บางทีก็แข่งวิ่งกันนะครู
รันนิ่ง
ห้าอย่างพอพี่หลวง
อาคารสี่ก่อนคนนั้นชนะ
อ้าว ขอสามอย่างที่ไม่ชอบ Write the names of sport you like or don't like to play อ่ะชอบหรือไม่ชอบก็ได้อ่ะขอสักสามอย่าง
กายกรรมกายกรรมเหรอ
เดี๋ยว
กิจกรรม
โตเกียว
ยิมนาสติกเหรอ
ยิมนาสติก เทควันโด
มันจะเล่นได้ไงวะยิมนาสติกไม่เอาเอา
ลาฮูป
ฮูลาฮูปทำไมถึงไม่ชอบ
เฮ้ยหนูชอบฮูลาฮูปอะครู
มันยาก มันเล่นยาก
เออ
พอเล่นได้ครู
คนอื่นเขาไม่ชอบ
ชอบไม่ชอบ
ฮูลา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 
นั่นแหละ อ่ะแอร์ชอบเล่นกีฬาเลยลูกต่อยมวยไหม
ใช่แอร์ชอบกูต่อยมวย
มวยปล้ำหญิง
Boxing boxing
กับแอร์ต้องมวยปั้ม
ไม่ครูไม่
แอร์เล่นมวยปั้ม
อ่ะมีกีฬาอะไรอีกอ่ะที่
คู่ต่อสู้น็อก
Bicycle, bicycle, bicycle.
เรา แต่ก็
Bicycle ปั่นจักรยาน
Ride a bicycle.
riding bicycle เหรอ
Ride a bicycle, ride a bicycle ครูไม่มีไม่ใช่ riding.
ครูซูโม่อะครูซูโม่
ซูโม่อะไรล่ะ
ปิงปอง
ซูโม่ก็ถือเป็นมวยปล้ำนะ
ก็คือว่าไม่ชอบไงครูไม่ชอบเล่นซูโม่
เทเบิลเทนเทเบิลเทนนิส
ซูโม่ก็ถือเป็นมวยปล้ำนะ
โรงเรียนระเบิด
สามอย่างพอพี่หลงเออ อืม นี่อ่ะ
แต่ว่าหนูชอบเล่นซูโม่กับน้องเพราะว่าแบบได้ทับอาดิตสบายใจ
ชอบแกล้งน้องนั่นแหละ
ไฟ
นะอ่ะเด็กๆมาเราจะมาอ่านอันนี้กันแต่อ่านแบบไวนะแบบป.6 แล้วอะนึกออกไหมอ่านแบบคล่องๆเลยครูแบงค์จะสอนก่อนนะครับไอ้ประโยคพวกเนี้ยที่เราเห็นว่ามาทีละท่อนสองท่อนเงี้ยเชื่อไหมถ้าเกิดว่าเราท่องมันจนจำอ่ะเราจะเข้าใจประโยคจะเข้าใจโครงสร้างจะเข้าใจวิธีการออกเสียง แล้วก็รู้ว่ามันควรเรียงกันแบบไหนเลยแบบ auto อ่ะนึกออกไหมโดยที่ครูแบงค์ไม่ต้องมาอธิบายว่าทำไมอันนั้นมันต้องเป็นอันนี้อันนี้มันถึงต้องเป็นอันนั้นเนาะ มาอ่านพร้อมกัน one two three Tom was first
His Tom
Tom was first
Tom was first.
and Tim was last
And Tim
And Tim was
and Tim was
was
last.
last
last.
because Tom was fast
Because Tom
Because Tom was
because Tom
was
fast
was fast
fast.
and Tim was slow
And
and Tim was
and Tim was
Tim was
slow.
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 โอเค อ่ะเดี๋ยวคราวนี้จะคุณแบงค์จะอ่านแบบเร็วๆให้ดูแล้วก็พวกเราก็ค่อยอ่านตามเองเนาะสังเกตว่ามันมี verb to be ใช่ไหมแล้วก็มีไอ้นี้ first last เนี่ยเป็นลำดับเลขเนาะลำดับเลขตรงเนี้ยสามารถเป็นได้ทั้งคำนามทั้ง adjective เลยดังนั้นถ้าเราจะใช้คำนามหรือคำ adjective จำเป็นต้องมี verb to be ไปข้างหน้าเสมอเห็นไหมทอมคนแรกคนเดียวใช้คำว่า was ทิมก็คนเดียวใช้คำว่า was เหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟัง one two three Tom was first and Tim was last
Tom was first.
because Tom was fast and Tim was slow.
เร็วเกิน เอาใหม่นะคราวนี้ช้าลงมานิดนึง Tom was first and Tim was last because Tom was fast and Tim was slow อ่ะพูดเอง
Tom was first
Tom was first
Tom was
and Tim was last.
and Tim was last
Tom was fast and Tim was slow.
because Tom was fast and Tim was slow.
เออ มีคนได้อยู่นะ มีคนได้อยู่นะได้ยินไหมว่าอ่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ออกเสียงไม่พยายามครูแบงค์ใจท่องคนเดียวอยู่นั่นแหละโอเคไหมเอาใหม่นะครูแบงค์ดูปากนะทุกคนเลย เปิดกล้องแล้วอ่ะตอนนี้เปิดกล้องอยู่500คนได้มั้งโอ้โหสุดยอดจริง
ว้าว
ใช่ไหมครู
เกินกู
นักเรียนที่เคารพรักอ่ะเริ่ม one two three
Tom was
Was
first and Tim was last
Cheers.
because Tom was fast
And Tim was slow.
and Tim was
Was slow.
Slow.
โอเคชนีนาฏให้อ่านบ้างเปล่า
อ่านครูอ่าน
อ่ะอ่านให้ครูแบงค์ฟังหน่อยมา คนเดียวนะ
ครูแต่ว่าหนูเร็วไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไร ก็พูดมา
ไป
ได้ช้าๆก็ได้มา
Tom was the first and Tim was the last.
ไม่มี the นะ ไม่มี the นะ เห็นไหม Tom was first and Tim was last.
ไม่มี the เหรอครู
นี่
ในหนังสือมันมี the นะครู
จริงเหรอ
ในหนังสือมันมี the
มีนะครู
หนังสือมี the เหรอ
ในหนังสือมี the ครู
นี่ไงหนังสือครูไม่มีอ่ะ
หนังสือหนูมีอ่ะครู
จริงเหรอ
มีครู
โอเค อ่ะ เอาเป็นเวอร์ชันมีก็ได้นะ เพราะเป็นหนังสือของพวกเรา เดี๋ยวครูแบงค์ขออนุญาตใส่คำว่า the เข้าไปให้เราแล้วกันนะครับ the อ่ะ เอาใหม่นะชนินาถมา เปิดไมค์หลวง
Tom the first and Tim was the last.